สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวดาวจะมาสอนวิธีการอัพตำแหน่งขึ้น BO นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นการชำระแบบใหม่เนาะชำระผ่าน QR code นะคะ ก็คือการสแกน QR code เนาะก็สามารถอัพตำแหน่ง BO ภายใน 3 นาทีได้เลยเนาะอันดับแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ มานะคะ เข้าระบบแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะ ตรงกดคำว่าเริ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะก็ให้เรานะคะเลือกโปรโมชั่นนะคะ แต่ละช่วงนะคะจะมีโปรโมชั่นไม่เท่ากันเนาะดังนั้นแนะนำว่าให้ถามคนที่เราแนะนำได้เลยนะคะว่าเรานะคะจะอัพ BO นะคะโปรโมชั่นไหนเนาะเขาก็จะแคปนะคะรูปภาพนะคะ แล้วก็ให้เราเลือกตามโปรที่เขาแนะนำนะคะเนาะอย่างเช่นสมมุตินะคะ มันก็จะมีโปรเยอะมากนะคะ แล้วก็แต่ละช่วงจะมีลุ้นรางวัลลุ้นสิทธิ์นะคะ บางช่วงก็ไม่มีเนาะอันนี้เราจะแนะนำเป็นโปร 3 กล่องนะคะ เป็นโปรสุดฮอตเนาะเดี๋ยวคนแนะนำว่าเปิดโปรนี้กันนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนมาติ๊กนะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เล็กๆนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้นิ้วนะคะ ไปกดตรงข้างบนช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มันจะกดง่ายเนาะแต่ถ้าไปกดตรงกลางช่องเลยนะคะ มันจะกดยาก จากนั้นนะคะ ให้ทุกคนเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็มากดคำว่าขั้นตอนถัดไปนะคะ แล้วทีนี้ก็ให้กรอกชื่อนามสกุลนะคะ ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะคะเดี๋ยวเราขอ stop ก่อนนะคะ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะคะ ให้กดถัดไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะมันจะมีให้เราเลือกนะคะว่า เราจะจ่ายด้วย QR code นะคะพร้อมเพย์หรือว่าบัตรเครดิตนะคะกับเดบิตนะคะ บางคนก็มีแบบจ่ายบัตรเครดิตนะคะ หรือบัตรเดบิตนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 3.6% เลยนะคะ ถ้าจ่ายแบบบัตรเครดิตเนาะทีนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจ่ายกันผ่าน QR code พร้อมเพย์นะคะ ก็ให้กดติ๊กนะคะ หรือให้กดติ๊กนะคะ QR code พร้อมเพย์จากนั้นให้กดขั้นตอนถัดไปค่ะ ทีนี้มันก็จะขึ้นยอดนะคะ ในการชำระเงินเนาะแล้วก็รายละเอียดในการจะส่งนู่นนี่นั่นนะคะ ให้เรากดคำว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ พอเรากดสั่งซื้อสินค้าแล้วนะคะ มันจะเข้ามาหน้าจ่ายเงินนะคะ โดยการสแกน QR code นะคะ อันนี้นะคะก็ให้ทุกคนนะคะ ใครนะคะมีถ้าจะจ่ายผ่านเซเว่นนะคะ ก็ให้เซเว่นสแกนตรงนี้แล้วก็จ่ายให้เราเลยนะคะ แล้วเราก็เอาเงินสดนะคะให้เซเว่นเนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะจะแบบจ่ายผ่านแอปโทรศัพท์มือถือนะคะ เป็นแอป internet banking นะคะ แอปของธนาคารกสิกรกรุงเทพนะคะ กรุงไทยต่างๆเนาะก็สามารถให้มาดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะสำหรับคนที่มีแอปนะคะ ดาวน์โหลดรูปภาพ QR code ค่ะ พอกดแล้วนะคะ มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ให้เรามากดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ พอกดดาวน์โหลดเสร็จนะคะ มันรูปภาพมันจะอยู่ในเครื่องเนาะในเครื่องของเราเองนะคะ ในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็นี่เลยนะคะ จากนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ QR code ที่เราต้องสแกนเนาะให้เรานะคะ ไปยังแอป ธนาคารนะคะของเราเนาะเราจะเข้าธนาคารกรุงเทพนะคะ ส่วนใหญ่ธนาคารกรุงเทพเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูเนาะแล้วให้ทุกคนนะคะมาคำว่าสแกนนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็นธนาคารกสิกรนะคะคำว่าสแกนมันจะอยู่ข้างล่างเนาะ อะไรก็ได้นะคะ ทุกคนหาคำว่าสแกนในหน้าแอป ธนาคารของตัวเองได้เลยเนาะจากนั้นเราจะกดคำว่าสแกนนะคะ กดเข้าไป แล้วทีนี้นะคะ มันก็จะมี ให้เราสแกนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่แล้วทีเนี้ยเราอ่ะจะเอารูปภาพในเครื่องโทรศัพท์มาสแกนนะคะ ให้เรามาตรงที่เป็นคำที่เป็นเหมือนรูปภาพนะคะ ตรงนี้ ยังไงมองหาที่เป็นเหมือนรูปภาพนะคะ เพราะเราจะไปดาวน์โหลดรูปภาพ อ่ะกดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็น QR code นะคะ ล่าสุดเนาะรูปภาพล่าสุดนี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ ยังไงดูดีๆนะคะ ที่เป็นรูปสแกนหรือว่าให้เรานะคะ มากดตรงนี้ก็ได้ค่ะคำว่าล่าสุดนะคะ แล้วก็คำว่าล่าสุดนะคะ หรือจะไปดูตรงรูปภาพได้เลยนะคะเนาะแล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราจะมาสแกนนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวขอ stop แป๊บทีนี้นะคะมันก็จะขึ้นนะคะ รหัสรายการนะคะ รหัสร้านค้าก็คือ droprich นะคะ เช็คให้ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าขึ้น droprich แปลว่าถูกต้องนะคะ นู่นนี่นั่นนะคะจำนวนเงินนะคะที่โอนก็คือ 3,200 นะคะ 32 บาท โอเค ตรงกับยอดนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะ กดถัดไปได้เลยนะคะ กดต่อไปนะคะ พอกดต่อไปนะคะ มันก็จะเป็นการชำระเงินแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บัญชีนี้นะคะเราไม่มีตังค์นะคะเพราะกรุงเทพเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ระบบของเรานะคะ มันก็จะอัพขึ้นตำแหน่ง BO นะคะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มันจะเด้งไปหน้าตำแหน่ง BO เลยนะคะเนาะแต่อันนี้ของดาวไม่ได้จ่ายจริงเนาะทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนนะคะ มันจะขึ้นว่ามันจะไม่ขึ้นรออัพนะ มันจะไม่ขึ้นรออัพ มันจะขึ้นว่าตำแหน่ง BO นะคะ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะตำแหน่ง BO แบบนี้เลย ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการชำระเงินนะคะ ผ่าน QR code นะคะของ Droprich เนาะยังไงนะคะ ถ้าใครติดอะไรตรงไหนนะคะทำไม่เป็นนะคะ หรือติดตอนขั้นตอนในการทำยังไง สอบถามผู้แนะนำโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ